เกษตรกรผู้ปลูกพริกริมแม่น้ำโขงทั้งในเขตอำเภอเมืองหนองคายและอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายเร่งเก็บทั้งพริกขี้หนูและพริกแดงจินดาเพื่อส่งขายให้ทันตามความต้องการของตลาด ชาวสวนบอกว่าก่อนหน้านี้ราคาพริกอยู่ที่กิโลกรัมละ 20-30 บาทนะครับแต่ว่าอากาศที่หนาวเย็นกระทบต่อผลผลิตประกอบกับมีสถานการณ์โควิด -19 ทำให้การขนส่งพริกจากต่างจังหวัดทำได้ยากส่งผลให้ราคาพริกปรับตัวขึ้นถึงกิโลกรัมละ 110 บาท ส่วนที่จังหวัดอ่างทองนะครับเกษตรกรในตำบลหัวตะพานอำเภอวิเศษชัยชาญบอกว่าช่วงนี้ผลผลิตออกมาน้อยเนื่องจากภาวะขาดแคลนน้ำโดยได้ไม่ถึง 10 กิโลกรัมต่อ 1 ไร่ ขณะที่ผู้ค้าคนกลางก็มากดราคารับซื้อเพียงกิโลกรัมละ 60-70 บาทเท่านั้น พ่อค้าขายพริกสดบอกว่าราคาพริกขี้หนูสูงขึ้นตั้งแต่เมื่อปลายปีที่ผ่านมาจากราคา 80-90 บาทจนถึง 170-180 บาท ซึ่งเป็นราคาที่สูงที่สุดในรอบหลายปีนะครับเนื่องจากผลผลิตมีน้อยแต่ช่วงนี้ราคาลดลงอยู่ที่ 140-160 บาทและน่าจะทรงตัวในราคานี้เนื่องจากหลายพื้นที่ประสบปัญหาภัยแล้งครับ